สวัสดีครับ สำหรับคนที่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มีโครงการเฟสสอง เพิ่มเข้ามานะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฟสหนึ่งต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะต้องเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เพื่อยืนยันใช้สิทธิ์เฟสสองต่อนะครับ โดยไม่ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง เหมือนคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ จากแผนภาพที่ทางโครงการได้ทำแนะนำ วิธีการต่อเฟสหนึ่ง ไปยังเฟสสองนะครับสำหรับคนที่ได้ใช้สิทธิ์เฟสหนึ่งอยู่แล้ว ให้เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนู คนละครึ่ง กดไปที่เดิมนะครับ กดใช้สิทธิ์ตรงบริเวณสีส้มนะครับ กดใช้สิทธิ์ขึ้นมา แล้วจะมีหน้าต่าง ให้เรากดยอมรับเพื่อที่จะใช้เงินเฟสสองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเขาจะเพิ่มมาให้อีกห้าร้อยบาทนะครับ หลังจากที่เรากดยอมรับแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแสดงผล การรับสิทธิ์สำเร็จ ตามรูปนี้นะครับ ก็คือจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยบาทนะครับ จาก สามพัน บาทเป็น สามพันห้าร้อย บาทโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าใครใช้สิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งครบ สามพัน แล้วนะครับ จะยังใช้เฟสสอง ไม่ได้สำหรับในปี หกสาม นี้นะครับ จะต้องรอถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงจะเริ่มใช้ ส่วนที่ห้าร้อยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังใช้สิทธิ์เก่าไม่ครบ สามพัน บาทนะครับ ก็ใช้ได้ตามปกติ เหมือนเดิม ผมจะลองทำสดๆเลยนะครับ เข้ามาที่ G-wallet แล้วก็ เข้ามาที่คนละครึ่งนะครับ สีส้มๆ กดใช้สิทธิ์ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เหมือนกับ แผนภาพแนะนำมาสักครู่นี้ กด ยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ เมื่อ มันประมวลผลนะครับ ก็รู้สึกว่าจะรอนานนิดนึง มันเป็นวันแรกของการ ลงทะเบียนด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างว่ารับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสองสำเร็จนะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์เฟสสองได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ก็คือห้าร้อยบาทที่ให้เพิ่มมาเนี่ย เรายังไม่มีสิทธิ์ ใช้งานนะครับ ตอนนี้ต้องรอวันที่หนึ่งมกราคม ส่วนใครที่ใช้สิทธิ์เฟสหนึ่งยังไม่หมดนะครับ อย่างเช่นผมเหลือ ห้าร้อยแปดสิบสาม บาท ก็ยังสามารถ ใช้งานต่อได้ตามปกตินะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ